วิธีการใส่โค้ดเกมนะครับให้เราแตะที่รูปโปรไฟล์เนาะมุมบนนะครับ จากนั้นมาคำว่าตั้งค่าครับ มาคำว่าแลกของขวัญ โค้ดเกมตอนนี้จะมีทั้งหมดอยู่3โค้ดนะครับณคลิปตอนนี้นะ ถ้าใครที่เพิ่งมาดูนะครับแล้ว ชื่อคลิป กับปกคลิปเนี่ย มันมี4มี5นะครับให้เราไปดูที่คอมเมนต์เนาะ ผมจะอัปเดตโค้ดใหม่ๆไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ใครที่ไม่เห็นโค้ดเนี่ยไปดูที่คอมเมนต์ได้เนาะ